เธเวลารักแค่ไหนนับมิสายทั้งทะเลก,ก็รู้ลมหายใจที่มีอยู่คือความคิดถึงจากฉันถามจะเจ็บแค่ไหน หากเธอไปรักใครสัก,กวันก็ลองนับดูสายฝนนั้นนั่นคือน้ำตาจากใจก็เลยอยากให้รู้ก็เลยอยากให้เห็นก่อนจะทำร้ายกัน ฉันจึงเสียเธอไม่ได้ถ้าเธออยากทำลายก็เินแต่อย่าเดินนี้ไปจากฉันนึกเสียว,ว่าสงสารอย่าลงทันด้วยการลาจาก ถามกันสักกี่ครั้งก็ยังบอกเธออย่างนี้ฟ้าทุกวันเปลี่ยนสีแต่ฉันไม่เคยเปลี่ยนใจก็เลยอยากให้รู้ ก่อนจะทำายกันกว่านี้พอโลกนี้มีเธอเพียงคนเดียวฉันจึงเสียเธอไม่ได้ถ้าเธออยากทำายก็เชิญแต่อย่าเดินนี้ไปจากฉัน นึกเสียว่าสงสารอย่ารงทันด้วยกาลาจานึกเสียว่าสงสารอย่ารงทันด้วยคำว่าลา